อันนี้มาโลตัส เตรียมเตรียมเตรียม มาโลตัส อุ้ยนึกว่าคนยืนนะตกใจเบิด มาโลตัสไอรินจะมาซื้อหาดูของ
เอาแล้วขนมอยู่ไหน
ไปให้ ทางนู้นมั้ง
อ๋อ
ไปให้แม่อุ้ยเออไอรินจะได้กลับบ้านแม่อุ้ยเย้
โอ้โซน
แต่13 14 15บ่ได้เมือเนาะเพราะว่าพอไอรินติดเปิดเพลงสงกรานต์นะคะทุกคน เดี๋ยวหลังสงกรานต์แล้วเราค่อยกลับ
มา
อยู่ไหนอะ
อยู่รถ
อ๋อไม่เป็นไรเอาไว้นั่นแหละ เอ๋สบายดีแล้ว สบายดี จ๊ะเอ๋ <laughs> วันนี้ จ๊ะเอ๋ <laughs> ไอรินกับไออุ่นมาตะเอ้ยไม่ใช่มาอะไรนะ <laughs> มาโลตัส ไปดูของ
ดูตรงนู้นครับ
ไปเดี๋ยวไออุ่นอยากยืน <laughs> ไออุ่นอยากยืน
อุ่นไปเยอะอุ่นไปเยอะ
ไออุ่นก็อยากยืน ใหญ่มาก มะม่วงโลละ55อันนี้โล25แอปเปิ้ลไหมลูก โน่นไออุ่นกิน ไออุ่นกินแล้วแอะแอะ เออไปยืยาย้อมผมให้แม่อุ้ยก่อน
เห็นไหมจ๊ะ
นู่นดอกไม้คุณยายนั่น
เห็นไหมคะคุณยายสวยไหมคะ
<laughs> บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย <laughs>
เอาป่ะ เอาป่ะ
ไม่มีโอกาสจับนะ อย่างว่า
มองมอง
จับค่ะหูค่ะ หูค่ะ
เก่ง
จับได้เลย เก่งจังเลยยังกับคนไปเป็น คนไปเป็นไปนั่นจะได้ ของคุณยาย คุณยายจะได้เหรอคะอะไรเต้นรำวง
อยากได้ไหม
อะไรเต้นรำวงของเกิดอะไรนะ
แต่วันนี้คงจะ เต้นกลาง
เราไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วเดี๋ยว ไม่ได้ทำ นี่กระทะก็มี
พวกนี้แหละจักจัก
เยอะแล้วมั้งเนี่ย
ห่อแล้วห่อ
สาวน้อยกินไอติมเฉยอุ้ยปากเพื่อนมาแล้ว ดูไอรินก็กิน
โต้อะไร
คอนนี่ อันไหนลูก
ชอบมาเมย์อ่ะ
โอ้ยหนูก็มีอยู่แล้ว
ชอบมาเม
ซื้อไปก็ขนมไปแจกเด็กๆที่นู่น <laughs> เอาไม่เยอะหรอกนิดหน่อยอะไร
ไปว่าลูกหนู
เออ ไปก็ไป ไปก็เป็นเด็กดีด้วย หนูเริ่มดื้อมากแล้ว เฮ้ยได้แล้วเนี่ย เนี่ย
เสียดาย
หนูเริ่มดื้อมากแล้วหนูน่ะ ดื้อเกินไป นี่ทุกคนแลกใบเสร็จ
063
นี่ได้ปืนสีน้ำซื้อของเสร็จแล้วได้ปืนสีน้ำ
2953
ทุกคน ดูมา
ซื้อหลายคู่แล้ว
ลด9 บาท
ฮะ
นี่แหละจะเอาดิกหน่อยขายน้ำนี่นะ
มาเลือกรองเท้านี่ ไออุ่นก็เข้าไปในนู่นเลย
ไม่เหรอเราเข้าไปกับน้อง
เสียงอะไรเอ่ยไออุ่นขับรถที่หมุนหมุนแล้วติ้วติ้วติ้วนี่ นี่ นี่โอ้พาสองแสบมา โลตัส สองแสบแสบมากเลย แม่จนเพลีย <laughs> เมื่อกี้ไอรินก็ร้องไห้ อยากจะได้รองเท้าไปนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ซื้อให้นะทุกคนแต่มันเยอะมากอยู่ที่บ้านก็มีแบบเยอะเนาะเราก็ต้องแบบรู้จักบอกเขาด้วยว่าไหนควรซื้อไม่ควรซื้อเนาะทุกคนเนาะ ไออุ่น ไออุ่น <laughs> เอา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  เอาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> อ่ะอ่ะเออเออ เออ โอ้ <laughs> อูจ้าเอ๋ เออไอรินไปแล้วไอรินนู่นเข้าบ้านบอลแล้วไอรินนะไอรินเข้าบ้านบอลไปแล้วไอรินขี้ดื้อนะ ไอรินขี้ดื้อไปแล้วไอรินเลยไออุ่นเลย ไอรินเล่นอยู่นู่นเห็นไหม เห็นไอรินไหมไอรินเล่นต่อเลโก้อยู่ นู่น ไอรินเล่นสนุกเลย เล่นสนุกเลยไออุ่นอยากเข้าไหม อุ่นอยากเข้าไปไหมหนูพ่อรออยู่นู่นเห็นไหมนะ พ่อรออยู่นู่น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  นะตกนะ ระวังตกระวังตก ระวังตกอ่ะขับรถแล้วบึนบึนแล้ว บึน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  โอ้เอาเอาเอา อ่ะโยกโยกโยก โอ้ โอ้โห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 พี่นันดู แรงเยอะมาก เดี๋ยวนะ
โอ้ เก่ง
<laughs>
เก่ง
เอาบืนบืนแล้ว เอานะ โอ้โหอ่ะอ่ะ โอ้ยืนก็ได้ เอายืนเองก็ได้แล้วบัดนี้ เออ ยืนเองก็ได้แล้ว เอา เรียกน้องมาเร็วลูก เออ นี่ได้ขนมแล้วค่ะทุกคนนี่ เออ ขนม ทั้งหมดนี่นะทุกคน800กว่าบาท ส้นตูดเลย ไปค่ะไปค่ะ ระวังรถนะลูก